ตอนที่ สองร้อยสิบเจ็ด อาณาจักรเทียนจู ข้อเสนอให้ถอดถอนรัฐมนตรีแขกต้องได้รับความยินยอมจากจักรพรรดิที่เข้าร่วมอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ดังนั้นการงดออกเสียงในการเสนอครั้งนี้ จึงเท่ากับเป็นโมฆะ ตี้หยานจ้องมองที่ตี้ฟู่ เขาให้ความสำคัญกับสามีของจักรพรรดิมาโดยตลอด พวกเขาทั้งหมดเป็นจักรพรรดิองค์แรกๆของอาณาจักรโบราณหยานเฟิง จักรพรรดิหยานเป็นองค์แรกและสามีของจักรพรรดิเป็นองค์ที่สอง จักรพรรดิองค์แรกๆค่อนข้างเป็นหนึ่งเดียวกัน ในเวลาต่อมา ตี้ฟู่ได้ละทิ้งสายเลือดหุนหยวนของเขา และเลือกที่จะกลับชาติมาเกิดใหม่ และทุกอย่างก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นหลังจากนั้น การใช้รูปแบบในการขัดเกลาร่างกาย และโดยไม่ต้องใช้แรงภายนอกมากนัก เขาก็สามารถกลายเป็นรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดได้ ซึ่งสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งทวีปต้นกำเนิด ตี้หยานยังบอกได้ว่า ตี้ฟู่ควรเป็นตี้ชิงคนต่อไป แม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถฝ่าด่านในยุคการกลับชาติมาเกิดใหม่นี้ได้ แต่เจ้าสามารถฝ่าด่านได้นานกว่านั้น หลังจากออกจากโลกต้นกำเนิด ศักยภาพของสามีของจักรพรรดินั้นมากกว่าของจักรพรรดิทั้งสามมาก ดังนั้นเขาจึงเป็นสหายที่ดีกับสามีของจักรพรรดิมาโดยตลอด โดยไม่คาดคิดว่าในวันนี้แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นนี้ ตี้ฮูกลับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาเสียได้ ตี้หยาน ตี้ฮูกล่าว หลัวเหอได้เป็นราชาเทพเพียงสองร้อยกว่าปีเท่านั้น หากเขาไม่ยอมรับภารกิจนี้เป็นเวลาสองร้อยกว่าปี เขาจะถูกถอดถอนสถานะเป็นข้ารับใช้แขก หากเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปแสดงว่าพวกเราผิดเต็มๆ ท้ายที่สุดแล้ว การปฏิเสธภารกิจนี้ พลังนั้นถูกกำหนดโดยบรรพบุรุษ ตี้หยานมองไปที่ตี้ฟู่ สามีของจักรพรรดิพูดเบาๆ แต่ถ้อยคำของเขากลับไม่น่าเชื่อถือ แค่นั้นแหละ ตี้หยานหายตัวไปทันทีทันทีที่เขาจากไปตี้ซีและตี้หูก็จากไปเช่นกัน เจ้าคิดจริงเหรอว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เป็นจักรพรรดิของอาณาจักรโบราณหยานเฟิงนะ ตี้คงหัวเราะเยาะ เขายังต้องการทำอะไรก็ตามที่เขาต้องการ ทันใดนั้นจักรพรรดิก็เริ่มล่าถอยไปทีละคน ตี้ชู ตี้ฟู่ ตะโกน และในไม่ช้าก็เหลือเพียงตี้ฟู่และตี้ชูเท่านั้น ที่ยังคงอยู่ในพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้ ครั้งนี้ขอบคุณนะ ตี้ชูกล่าวด้วยรอยยิ้มการลงคะแนนเสียงครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิคือว่าหากเขาเลือกที่จะตกลง สถานะของเขาในฐานะแขกรัฐมนตรีของหลัวเหอก็จะถูกพรากไป ดังนั้นการลงคะแนนเสียงครั้งสุดท้ายของเขาจึงมีความสำคัญอย่างมาก ดีฟู่ยิ้มและกล่าวว่า หลัวเหอไม่ได้ทำอะไรผิดในเรื่องนี้ ข้าอ่านภารกิจที่มอบหมายให้กับหลัวเหอแล้ว โดยตี้หยานและคนอื่นๆ ซึ่งขอให้เขาแบ่งร่างโคลน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว เพื่อดูแลไข่สัตว์สายเลือดฮุนหยวน เป็นเวลา สามพัน ปี สำหรับคนทั่วไปมันใช้เวลามากกว่า สองร้อย ปีในการไปถึงระดับที่สองของราชาเทพ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในการฝึกฝน ดังนั้นเขาจึงล่าช้าไป สามพัน ปี การฝึกฝนใครใครก็ปฏิเสธมันได้ ใช่แล้ว หลัวเหออยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการฝึกฝนของเขา หากเขาติดอยู่ในอุปสรรคมาเป็นเวลานาน และติดอยู่ในนั้นมาหลายล้านปี ไม่สามารถก้าวหน้าไปได้ ก็ไม่เป็นไรที่จะปล่อยให้เขารับหน้าที่นั้น ในเวลานี้ ตี้ชูพยักหน้า แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะยกมันขึ้นมาจริงๆ อย่างไรก็ตามหลังจากที่หลัวเหอกลายเป็นมหาเทพ เขาก็จะไม่ได้รับภารกิจใดๆอีก ตี้ฟูกล่าว ข้าคิดว่าถ้าเขาถูกขอให้รับภารกิจอย่างรวดเร็ว ตี้หยานและคนอื่นๆก็คงไม่มีเหตุผล รับภารกิจได้เลย ตี้ชูพยักหน้า แต่มันไม่สามารถส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของหลัวเหอได้ ข้ามีงานต้องทำที่นี่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตี้ฟูส่งงานไปให้ตี้ชูทันที เฝ้ารักษาทางเข้าสู่ดินแดนอันล้ำค่าแห่งแรก อาณาจักรเทียนจู่ เป็นเวลา หนึ่งพัน ปีหรือ ตี้ชูอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นมัน โอเคโอเค เยี่ยมเลย ตี้ฟูอมยิ้มแล้วพูดว่า ถึงแม้จะต้องใช้โคลนถึง สามสิบหก ตัวในการปกป้องทางเข้า แต่การป้องกันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามใดๆเลย มีเพียงเมื่อศัตรูรุกรานเท่านั้น ที่ต้องต่อสู้โอกาสในการต่อสู้ในช่วงเวลาพันปีนี้มีน้อยมาก ข้าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ตี้ชูยิ้มและพยักหน้า เยี่ยมมาก ภารกิจประเภทนี้คือสิ่งที่เหล่าเทพกษัตริย์เคอชิงกำลังแข่งขันอยู่ ประการแรกภาระทางจิตใจมีน้อยและไม่เหนื่อยล้าเลย ประการที่สองเจ้ายังสามารถใช้โอกาสนี้สำรวจส่วนหนึ่งของดินแดนขุมทรัพย์แห่งแรก ซึ่งก็คืออาณาจักรเทียนจูได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นข้าจะส่งงานนี้ไปให้หลัวเหอ ตี้ฟูพยักหน้าไม่นานตี้ชูก็ยิ้มและบอกลา จักรพรรดิเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ หลัวเหอ ขณะที่จักรพรรดิยืนอยู่ที่นั่น ก็มีกลุ่มรูปร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในอวกาศอันกว้างใหญ่ เมื่อกลุ่มรูปร่างนั้นเคลื่อนไหว ความลับนับไม่ถ้วนของทวีปต้นกำเนิดก็ถูกเปิดเผย หลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่จากจักรวาลดั้งเดิมสู่ทวีปต้นกำเนิด เขาก็กลายเป็นเทพนิรันดร์ที่แท้จริง เมื่อเขามาถึงครั้งแรก จะเป็นราชาเทพในเวลามากกว่าร้อยปี จะต้องใช้เวลามากกว่าสองร้อยปี จึงจะไปถึงระดับที่สองของราชาเทพ ได้รับความโปรดปรานจากกฎสูงสุดมากกว่า ด้วยศักยภาพนี้เมื่อข้าออกจากทวีปต้นกำเนิดในอนาคต จะต้องเป็นสหายคู่ใจของข้าแน่ ตี้ฟูคิด เมื่อต้องสรุปความลึกลับของทวีปต้นกำเนิด ตี้ฟูเป็นอันดับหนึ่ง ตัวอย่างเช่นราชินีแห่งเมืองหลวงแห่งสายลมราชาเทพแห่งโลก เจ้าแห่งแม่น้ำแม่ สิ่งมีชีวิตลึกลับในอาณาจักรสวรรค์เงา และบรรพบุรุษแห่งไฟ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถเหนือกว่าจักรพรรดิได้ก็ตาม แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดได้ สามีของจักรพรรดิไม่ได้บริโภคสมบัติล้ำค่ามากเกินไป เขาใช้เพียงรูปแบบต่างๆ เพื่อขัดเกลาร่างกายของเขา และเข้าถึงสภาวะชีวิตขั้นสูงสุด ในด้านการสะสมเขาคือผู้ที่มีแนวโน้มจะบรรลุถึงขั้นสูงสุดมากที่สุดในยุคนี้ รองจากจักรพรรดิชิงและเจ้าแห่งหมื่นอาณาจักร ตามที่บรรพบุรุษกล่าวไว้ หลังจากออกจากทวีปต้นกำเนิดมีวิกฤตการณ์มากมาย และการเอาชีวิตรอดก็ยากลำบาก ตี้ฟูคิด ตี้หยาน และคนอื่นๆไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางด้วยอุปนิสัย ความแข็งแกร่ง และศักยภาพของพวกเขา หลัวเหออาจเป็นมิตรของข้าและบางทีข้าอาจต้องการความช่วยเหลือจากเขาด้วยซ้ำ มีผู้คนเพียงไม่กี่คนในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมดที่จักรพรรดิฟูสามารถให้ความสนใจได้และหลัวเหอ ก็เป็นหนึ่งในนั้น เมืองหูหยาง งานนี้หรือ หลัวเฟิงมองดูงานที่ต้องเฝ้าทางเข้าอาณาจักรเทียนจู่ งานนี้ต้องใช้เวลาร่วมพันปี และมีแขกเพียงสิบล้านคนเท่านั้น แต่หลัวเฟิงยังคงตกตะลึง ทำไมงานดีๆ เช่นนี้ถึงตกเป็นหน้าที่ของข้าล่ะ ภารกิจประเภทนี้คือสิ่งที่ราชาเทพเคอชิงกำลังเร่งรีบดำเนินการ ดินแดนเทียนจูเป็นดินแดนที่ล้ำค่าที่สุดในทวีปต้นกำเนิด ทั้งสองประเทศโบราณปิดกั้นทางเข้าจนหมดสิ้นด้วยต้นทุนทั้งหมด กองกำลังอื่นไม่สามารถแอบเข้ามาได้ หากพวกเขาต้องการเข้าไป พวกเขาก็ทำได้ แค่กำจัดทางเข้าไปเท่านั้น หลัวเฟิงรู้ดีว่า ดินแดนเทียนจูต้องได้รับการปกป้องโดยจักรพรรดิหรือกษัตริย์ อาณาจักรโบราณหยานเฟิง จะแต่งตั้งจักรพรรดิและอาณาจักรโบราณเล่ติ้ง จะแต่งตั้งกษัตริย์ นี่คือกองกำลังหลักขององครักษ์ หลัวเฟิง อาจารย์ตี้ชูส่งข้อความมา เจ้าได้รับภารกิจแล้วหรือยัง ครับ ท่านอาจารย์ทำไมข้าถึงได้รับงานดีๆ เช่นนี้ หลัวเฟิงถาม สามีของจักรพรรดิมอบให้แก่เจ้า ตี้ชูกล่าว ครั้งนี้ ตี้หยานและพวกของเขาจะลิดรอนสถานะแขกของเจ้า ในเวลานั้น ตี้หยานตี้ซีตี้หวู่ตี้หยวน และตี้หวู่ตกลงกัน หากจักรพรรดิองค์ที่หกตกลงสถานะแขกของเจ้าจะถูกลิดรอน หลัวเฟิงเข้าใจว่านอกเหนือจากทีมหลักของตี้หยานแล้วยังมีตี้หยวนด้วยหรือ ตี้หวู่ล่ะ สามีของจักรพรรดิก็จัดเตรียมงานนี้ให้กับเจ้าเช่นกัน ข้าจะมอบแผนที่อาณาจักรเทียนจูให้กับเจ้าจงคว้าโอกาสนี้ไว้ ตี้ชูรีบส่งแผนที่ข้อมูลนั้นไปให้ทันที ตกลงข้าจะไปที่อาณาจักรเทียนจูทันที หลังจากที่หลัวเฟิงได้รับการยืนยันจากอาจารย์ของเขาแล้ว เขาก็เลือกที่จะรับงาน เมื่อรับงานแล้วก็ถึงเวลาเริ่มงาน ร่างโคลนของหลัวเฟิงที่สวมชุดสีดำได้ออกจากเมืองหูหยางอย่างเงียบๆ และมุ่งหน้าไปยังทางเข้าสู่อาณาจักรเทียนจู ดินแดนเทียนจูมีทางเข้าทั้งหมด สามสิบหก ทางหลัวเฟิงมาถึงทางเข้าที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอยู่กลางอากาศในป่าอันกว้างใหญ่ ด้วยดินแดนของหลัวเฟิง เขาสัมผัสได้ว่ามีช่องว่างบิดเบี้ยวขนนาดใหญ่ที่นี่ ว้าว หลัวเฟิง เริ่มบินเข้าไปหาทันทีทันทีที่เขาบินเข้าไปแสงสีทอง อันไม่มีที่สิ้นสุดก็ปกคลุมพื้นที่โดยรอบอ หลัวเฟิงมองเห็นร่างโครงกระดูกสีขาว นั่งขัดสมาธิอยู่ห่างออกไป โครงกระดูกสีขาวตัวนี้ กระดูกเป็นสีขาวและอบอุ่น แต่ดวงตานั้นเป็นดวงตาปกติคู่หนึ่ง กำลังจ้องมองหลัวเฟิงอย่างสองงอบอ ท่านหลัวเหอ ร่างกระดูกขาวลุกขึ้นยืน และพูดด้วยรอยยิ้ม ภารกิจของข้าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว และข้าก็เดาได้ว่าใครจะมารับช่วงต่อ ปรากฏว่าก็คือท่านหลัวเหอระดับสองที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ดูเหมือนว่าจักรพรรดิผู้ปกครองจะให้ความสำคัญกับท่านหลัวเหอมาก ตัวอย่างเช่น การฝึกฝนไข่สัตว์สายเลือด หุ่นหยวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ฟองนั้น เป็นความรับผิดชอบของจักรพรรดิอู่เสมอมา ดังนั้นเธอจึงเป็นผู้มอบหมายงานนี้ สำหรับภารกิจการเฝ้ารักษาดินแดนเทียนจู เป็นดินแดนสมบัติชิ้นแรกนั้น มีสิทธิ์ที่จะมอบหมายให้เฉพาะจักรพรรดิปกครองเท่านั้น มันก็เป็นโชคเหมือนกัน หลัวเฟิงยิ้ม เจ้าไปแสดงความเคารพจักรพรรดิตี้ซวน กับข้าก่อน ร่างกระดูกขาวกล่าว การพิทักษ์อาณาจักรเทียนจูเป็นความรับผิดชอบหลักของจักรพรรดิซวน เราแค่ช่วยเหลือจักรพรรดิเท่านั้น หลัวเฟิงพยักหน้า โปรดรบกวนด้วยท่านไปเฟิง ท่านไปเฟิง หนึ่งในขุนนางแขกแห่งดินแดนโบราณหยานเฟิง เป็นขุนนางระดับสองแห่งวิถีอันยิ่งใหญ่ และมีมิตรภาพที่เป็นชีวิตและความตายกับจักรพรรดิเสวียน ฮะ ท่านไปเฟิงแยกร่างโคลนออกมาเพื่อร่วมเดินทางกับหลัวเฟิง การจัดทัพที่ทางเข้านั้นเกิดขึ้นจากการจัดทัพของสองประเทศโบราณ คือประเทศโบราณหยานเฟิง และประเทศโบราณเล่ติ้ง นอกจากราชาเทพไปเฟิง แล้วยังมีราชาเทพแขกจากประเทศโบราณเล่ติ้งคอยเฝ้าอยู่ด้วย เป็นรูปร่างที่มีผมยาวสีน้ำเงินน้ำทะเล เสาสวรรค์ หลัวเฟิงสังเกตเห็นเสาสวรรค์ที่สูงตระหง่าน เสาสวรรค์นั้นสูงมาก จนไม่สามารถมองเห็นจุดสิ้นสุดได้ เสาสวรรค์ สามสิบหก ต้น แต่ละต้นอยู่ที่ทางเข้า สามสิบหก แห่ง ราชาเทพไปเฟิงกล่าว พวกมันรองรับอาณาจักรเสาสวรรค์ทั้งหมด เสาสวรรค์ แต่ละต้นมีโอกาสบางอย่าง เจ้าสามารถไปดูมันได้เมื่อเจ้าเฝ้ารักษามันไว้ในอนาคต หลัวเฟิงพยักหน้า หากเขาสามารถจัดร่างโคลน สามสิบหก ร่างมาเฝ้าทางเข้าได้ เขาก็สามารถแบ่งร่างโคลนอีก สองสาม ร่าง เพื่อสำรวจอาณาจักรเสาหลักสวรรค์ได้เช่นกัน พวกเราสามารถสำรวจได้เพียงบริเวณรอบนอกของอาณาจักรเสาหลักสวรรค์เท่านั้น ราชาเทพไปเฟิงกล่าว พื้นที่ภายในของอาณาจักรเสาหลักสวรรค์สามารถสำรวจได้โดยราชวงศ์ทั้งสองเท่านั้น ข้ารู้ หลัวเฟิงเข้าใจเมื่อเขาได้รับข้อมูลจากอาจารย์ของเขาตี้ชู อาณาจักรเสาสวรรค์นั้นแตกต่างจากดินแดนขุมทรัพย์ธรรมดา นี่คือสถานที่สำคัญที่สุดสำหรับดินแดนอันล้ำค่าที่หยวนทิ้งไว้ ทั้งสองประเทศโบราณต้องการผูกขาด ดินแดนแห่งนี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เสาสวรรค์ หลัวเฟิงมองดูเสานั้นจากระยะไกลและสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่เสาสวรรค์นำมาให้ ซึ่งเป็นแรงกดดันที่เกิดจากเส้นทางสายสมบูรณ์ เข้าสู่ทางเข้าลึก เข้าไปผ่านทางเข้าสองทาง และบินอยู่เป็นเวลานานก่อนจะถึงพื้นที่ด้านในของอาณาจักรเสาสวรรค์ พื้นที่ด้านในถูกปิดล้อมด้วยการจัดทัพ จักรพรรดิราชาเทพ ไปเฟิงทำความเคารพ และมีคนหนึ่งก็เดินออกมาจากกลุ่ม ร่างนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว เขาสวมชุดคลุมสีดำที่มีลวดลายสีทองลับบนชุดคลุม และดวงตาของเขาก็เย็นชา หลัวเหอทักทายจักรพรรดิ หลัวเฟิงรู้ว่าอีกฝ่ายคือตี้ซวน ซึ่งเป็นอาจารย์ของจักรพรรดิกุ้ยวี่ในชีวิตก่อนของเขา ตามความรู้สึกที่เขาได้สนทนากับจักรพรรดิกุ้ยซือ จักรพรรดิกุ้ยซือยังคงรู้สึกขอบคุณเจ้านายของเขามาก ราชวงศ์ปกครอง ตี้ซวนมองไปที่หลัวเฟิง เจ้าต้องรับผิดชอบในการเฝ้าทางเข้า เจ้าสามารถสำรวจพื้นที่ภายนอกได้ แต่เจ้าถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ด้านในของอาณาจักรเสาหลักสวรรค์ ครับ หลัวเฟิงตอบ เมื่อเฝ้าทางเข้า หากพบผู้บุกรุกให้ร่วมมือกับกองกำลัง เพื่อต่อต้านด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้า ข้าจะไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุด ตี้ซวนกล่าวอย่างเย็นชา รับทราบ หลัวเฟิงตอบอีกครั้ง ไปได้แล้วล่ะ ตี้ซวนหันหลัง และกลับไปยังพื้นที่ด้านใน หลัวเฟิงถอนหายใจ ในบรรดาจักรพรรดิที่ฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน ตี้ซวนถือเป็นคนอารมณ์ดี และในเวลาเดียวกัน เขาก็เป็นคนหยิ่งยโส และใส่ใจลำดับชั้นมาก แต่เนื่องจากความหยิ่งยโสของเขา เขาจึงต้องทำสิ่งต่างๆอย่างมีศักดิ์ศรี